ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ดีนะแก้ทัน JK รับผิดกักโปกองกลางทำหงเล่นยาก เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลยอมรับความผิดจับโคดี้กักโปเล่นกองกลางคือหนึ่งในสาเหตุที่เจองานยากจนปล่อยคู่แข่งเล่นดีกว่าช่วงครึ่งแรกก่อนแก้เกมเอาชนะอาร์เซนอล เคอร์ติสโจนต้องการเล่นกับบอลอยู่ตลอดแต่เราให้โคดี้กักโปลงเล่นในตำแหน่งนั้นอีกครั้งและเขาค่อนข้างเจองานที่ยากกว่า3แนวรุกก็ไม่ได้เพสซิ่งยังถูกจังหวะนักนั่นคือสาเหตุที่อาร์เซนอลได้ผ่านบอลบ่อยเกินไปจนเราเจอเรื่องยาก เราพยายามเตรียมตัวรับมือทุกแผนแต่ไม่ใช่ 4-2-2-2 แบบที่คู่แข่งวันนี้ใช้โอเดการ์ดกับฮาแวตสร้างอันตรายมากในตำแหน่งกลางรุกนั่นเป็นความผิดของผมมากกว่าลูกทีมแต่เรามีช่วงพักครึ่งให้ย้อนดูและเรียนรู้สิ่งต่างๆจากนั้นครึ่งหลังทุกอย่างก็ดีขึ้นเยอะ มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชฝั่งคู่แข่งเชื่อว่าทีมเขาเล่นดีกว่าสมควรเป็นผู้ชนะอย่างชัดเจนซึ่งคล็อปเห็นต่างไปเล็กน้อย เมื่อคุณเล่นในบ้านและเล่นดีกว่าช่วงครึ่งแรกแต่ไม่สามารถยิงประตูได้มันเป็นเรื่องธรรมดาที่คุณจะรู้สึกเร่งรีบขณะที่เราผ่อนคลายขึ้นเรื่อยๆจนขึ้นนำจากฟรีคิก ในฟุตบอลถ้วยสิ่งสำคัญไม่ใช่การเล่นดีกว่าแต่เป็นคือการเป็นผู้ชนะดังนั้นเราสมควรได้เล่นรอบถัดไปแต่แน่นอนสิ่งที่ชัดเจนคือเราอาจจะแพ้เกมนี้ได้เช่นกันคล็อปปิดท้าย เจมี่คาราเกอร์อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลเชื่อว่าหลุยส์ ดิอาซตัวรุกรุ่นน้องกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งหลังซัดประตูปิดท้ายให้ทีมชนะอาร์เซนอลในเกม FA คัพรอบ 3 สตาร์ทีมชาติโคลอมเบียที่ซัดปิดท้ายสุดสวยช่วงทดเจ็บให้ทีมผ่านเข้ารอบ 4 ต่อไป ดิอาซที่เจอกับเรื่องราวย่ำแย่เมื่อปีที่แล้วทั้งเรื่องอาการบาดเจ็บและคุณพ่อถูกลักพาตัวทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจซึ่งทางคาราเกอร์ดีใจกับฟอร์มการเล่นของนักเตะรวมถึงเรื่องที่ทีมไม่เจอใครบาดเจ็บเพิ่มอีก ชัยชนะในเกมนี้ไม่ใช่ความสำคัญลำดับแรกสำหรับทีมของผมมันคือการไม่มีใครบาดเจ็บหรือต้องไป replay แต่เมื่อเกมเริ่มต้นคุณทำอะไรไม่ได้นอกจากหวังจะชนะคาราเกอร์โพสต์ผ่าน X ผลการแข่งขันที่สุดยอดแต่สิ่งที่อาจเป็นหัวใจสำคัญของ LFC คือดูเหมือนว่าหลุยส์ ดิอาซตัวจริงจะกลับมาใน2เกมล่าสุด เจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่ของลิเวอร์พูลหวังว่าเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ปรากหลังตัวเก่งจะหายป่วยกลับมาอยู่ในทีมอีกครั้งในเกมคาราบาวคัพรอบตัดเชือกเกมแรกที่เปิดบ้านเจอกับฟูแล่มวันพุธนี้ เซนเตอร์ทีมชาติฮอลแลนด์ไม่มีชื่อในเกม FA คัพรอบ 3 ที่ทีมบุกชนะอาร์เซนอลคล็อปเผยว่าฟาน ไดค์มีอาการป่วยทำให้ชวดช่วยทีมที่เอมิเรตสเตเดียมแต่หวังว่านักเตะจะหายกลับมาในเกมรอบรองชนะเลิศคาราบาวคัพนัดแรกที่ทีมจะเปิดแอนฟิลด์พบกับเจ้าสัวน้อยกลางสัปดาห์นี้ได้ เขามีอาการป่วยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะกลับมาได้ในวันพุธแต่ผมไม่รู้เป็นแบบนั้นดังนั้นเราจึงส่งเขากลับบ้านอีกครั้ง มาเกมนี้คล็อปเหมือนจะรู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ขอขอบคุณบทความจาก Hossalonso แล้วมันก็เป็นอย่างที่หลายคนคิดเอาไว้ว่าเกมกับอาร์เซนอล FA คัพรอบ 3 ถ้าไม่ชนะก็แพ้ไปเลยเสียดีกว่า เพราะจะได้ไม่ต้องมีเกมเพิ่มในช่วงพักเบรกพรีเมียร์ลีก ชัยชนะที่เอมิเรตสเตเดียมทำให้มีเกมเพิ่มก็จริงแต่เป็นเกมที่วางไว้ตามโปรแกรมประจำฤดูกาล ฉะนั้นพวกเรายินดีที่ได้เห็นลิเวอร์พูลยังอยู่บนเส้นทางสู่เวมบลีย์ ความจริงเกมนี้ก็ควรจะเหมือนเกมอื่นๆทั่วๆไปที่แข่งจบรู้ผลวิเคราะห์แล้วเดินหน้าต่อ ถ้าว่ารายละเอียดตลอด 90 นาทีที่กรุงลอนดอนตกผลึกให้เราฉุกคิดอะไรต่อมิอะไรได้หลายๆอย่างมากกว่าเกมอื่น การเจอคู่แข่งแบบนี้ไร้ข้อสงสัยชัดเจนว่าอลิสซอนเบเกอร์คือตัวเลือกแรกก่อนควีวินเคลเลเฮอร์ คำถามคือการไร้เฟอร์กิลฟานไดจะส่งผลแค่ไหนเมื่อคู่เซนเตอร์เป็นจาเรลคอนซาและอิบราฮิมาโกนาเต้ ที่ผ่านมาพาร์ทเนอร์คู่นี้ได้ลงเล่นร่วมกันมาบ้างแล้วบนเวทียูโรปาลีกมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่เพียงแต่ผลงานออกมาดีเกินกว่าที่คาดไว้นี่คือคู่กองหลังตัวกลางลิเวอร์พูลในอนาคตเมื่อถึงวันที่ฟานไดโรยราตำแหน่งหมายเลข 6 เกมนี้สลับเปลี่ยนหมุนกันถึง 3 คนอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ออกสตาร์ทก่อนเปลี่ยนเป็นเคอร์ติสโจนแล้วสุดท้ายเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนรับจบ ฮาวิเอลเลียตไม่เฉิดฉายกับการยืนตัวรุกด้านขวาแต่เขาเปล่งประกายขึ้นมาเมื่อถอยยืนมิดฟิลด์การผ่านบอลบวกความขยันเป็นประโยชน์ต่อทีม ตลอด 45 นาทีแรกอาร์เซนอลเหนือกว่าเกือบทุกอย่างขาดแต่เรื่องสกอร์ยังไม่ได้เปรียบ พวกเขาสร้างโอกาส 13 ครั้งเข้ากรอบ 5 ผิดกับลิเวอร์พูลที่ทำได้ 2 เข้ากรอบ 0 ดาร์วิน นูนเญซกระดิกไม่ออกกับการยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าแล้วตอนพักครึ่งคล็อปโชว์กลืนแก้เกมสลับตำแหน่งการยืนของลูกทีมจนเกิดผลคล็อปจับนูนเยสไปยืนทางซ้ายเพื่อใช้ความเร็วเล่นงานเบนไว้ หุบโคดี้กาโปยืนตัวเป้าแล้วหลุยส์ ดิอาซข้ามฟากประจำการฝั่งขวา เรามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในช่วงพักครึ่งและเราลงมาเพื่อพยายามเล่นบอลสไตล์ของเราสร้างโอกาสให้มากที่สุด พยายามใช้ความเร็วของดาร์วิน นูนเญซกับลูโช สำหรับดาร์วินถูกจับไปเล่นทางกว้างและใช้ความเร็วของเขาเล่นงานฟูลแบ็กของพวกเขา คำพูดของเทรนต์ที่ว่าด้วยเรื่องปรับแท็กติกในช่วง 45 นาทีหลัง ครับเกมรุกลิเวอร์พูลดีขึ้นชัดเจนก่อนที่คล็อปจะเรียกดิโอโก้ โชต้ากับไรอันกราเฟนแบกลงแทนกัคโปกับแมกกา ระหว่างนั้นโจนจึงได้ยืนเป็นหมายเลข 6 ต่อจากแข้งอาร์เจนไตน์ลิเวอร์พูลเหมือนคนละทีมกับตอนครึ่งแรกส่วนอาร์เซนอลก็เช่นกันที่เกมรุกดู drop ลงเห็นได้ชัด มิเกล อาร์เตต้าส่งกาเบรียลมาเตลลี่เพื่อสร้างความปั่นป่วนและทำท่าจะได้ผลยามดวลกับเทรนต์เมื่อเห็นแบบนั้นคล็อปจึงงัดไม้เด็ดเข้าสู้คอเนอร์แบดลี่บ๊อบบี้คลาร์กสองดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสสลับเอลเลียตและโจน แล้วให้เทรนไปยืนเป็นมิดฟิลด์และเป็นหมายเลข 6 คนที่ 3 ในเกมนี้ต่อจากแม็กอลิสเตอร์และโจนส์ เป็นอีกครั้งที่บอลออกจากเท้าของรองกัปตันสร้างโอกาสให้ทีมได้ประตูก่อนที่ปิดท้ายด้วยดิอาซตอนทดเจ็บ ดาวเตะโคลัมเบียดูเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้กับการยืนแทนตอนช่วงไร้โมซาลาห์ โชต้าเหมาะสมกับการยืนหมายเลข 9 เขาเอาตัวรอดเก่ง สอดทำประตูเยี่ยม เพียงแต่ระดับความฟิตตอนนี้ยังไม่ถึงเกณฑ์ 45 นาทีหลังลิเวอร์พูลกลับเป็นฝั่งสร้างโอกาสยิง 10 ครั้งตรงกรอบ 3 ส่วนอาร์เซนอลลดลงเหลือ 5 ตรงกรอบ 0 ความน่าเจ็บปวดสำหรับมิเกล อาร์เตต้าคือการปล่อยให้ลิเวอร์พูลรอดตายจากสถานการณ์คับขัน จนเปิดโอกาสให้คล็อปงัดอาวุธแทงกลับ ด้วยการสร้างการเล่นที่สมบูรณ์แบบในช่วงครึ่งหลัง อย่างแรกคล็อปมองออกว่าการถอดโคดี้กักโปออกจากพื้นที่แดนกลาง คือสิ่งจำเป็นเพื่อทำให้เกมกลับมาเข้าทางลิเวอร์พูลมากขึ้น แล้วเขาก็ทำในสิ่งที่มั่นใจว่าทีมของเขาจะเล่นได้ดีขึ้นต่อเนื่อง เมื่อเกมดำเนินไปเรื่อยๆ เขาทำอย่างนั้นผ่านการเปลี่ยนตัวทีละ 2 คน 2 รอบ รอบแรกส่งดิโอโก้ โชต้ากับแรนกาเฟนแบกตอนนาทีที่ 59 และรอบ 2 เรียกบ๊อบบี้คลาร์กกับคอร์เนอร์แบดลี่ลงสนามนาทีที่ 75 การส่งทั้งคลาร์กและแบดลี่พร้อมกันนับเป็นการตัดสินใจที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญ มันแสดงให้เห็นว่าคล็อปเชื่อใจและเชื่อมั่นในตัวเด็ก 2 คนนี้ การปรับเปลี่ยนต่างๆทำให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนขยับขึ้นไปเล่นมิดฟิลด์ซึ่งนั่นเป็นหมากสำคัญมากๆต่อผลการแข่งขันที่ออกมา การเปลี่ยนตัวแต่ละครั้งทำให้รูปเกมของลิเวอร์พูลดีขึ้น จนแทบมั่นใจได้ว่าถ้าจะมีทีมตกรอบในนัดนี้ มันไม่ใช่พวกเขาแน่ เกมนี้มันวัดกันตรงที่การแก้หมากระหว่างเกมจริงๆ ลือกันไปเอง เจอร์เก้น คล็อปลั่นไม่คิดถึงจอร์แดน เฮนเดอร์สันกลับรัง เจอร์เก้น คล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวว่าตนไม่มีความสนใจที่จะดึงจอร์แดน เฮนเดอร์สันกลับมาอยู่กับทีมแต่อย่างใด ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมากในทัพลิเวอร์พูลหลังนักเตะรุ่นใหญ่หลายคนตัดสินใจบอกลาทีม ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเฮนเดอร์สันที่ตอนนั้นเป็นกัปตันทีมอยู่ โดยเขาเลือกไปเล่นให้อัลเอติฟากทีมในซาอุดิอาระเบีย แต่เจ้าตัวก็มีช่วงเวลาที่เลวร้ายกับที่นั่น จนทำให้มีข่าวลือว่าเขาคิดที่จะบอกลาการเล่นในย่านตะวันออกกลางแล้ว ซึ่งมันก็ส่งผลให้มีรายงานว่าเขาอาจจะกลับไปซบตักหงแดงด้วย หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะอาร์เซนอล 2-0 ในเกม FA คัพรอบ 3 นั้น มีนักข่าวถามคล็อปเกี่ยวกับเรื่องระหว่างลิเวอร์พูลกับเฮนเดอร์สันด้วย และกุนซือชาวเยอรมันก็ถามกลับไปว่าเฮนโดร่วมงานแถลงข่าวแล้วพูดเรื่องแบบนั้นงั้นเหรอ ทั้งนี้นักข่าวบอกว่ามันมีข่าวออกมาแบบนั้น ซึ่งนั่นก็ทำให้คล็อปพูดต่อทันทีว่า ถ้างั้นมันก็แค่ข่าวลือสินะสำหรับผมแล้วนั่นก็ถือว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริง เขาไม่ได้ติดต่อมาหาผมเลย จริงอยู่ว่าเรามีการคุยกันอะไรบ้าง แต่มันไม่ได้เป็นการคุยกันในประเด็นนั้นสักนิด ดังนั้นผมเลยไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนั้น โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ช่วยอียิปต์เก็บชัยชนะเหนือทานซาเนีย 2-0 ในเกมอุ่นเครื่องเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา กองหน้าลิเวอร์พูลลงเล่นตลอดทั้งเกมที่ทีมชาติของเขาวอร์มอัพก่อนเกมแอฟริกาคัพออฟเนชั่นและมีส่วนกับทั้ง 2 ประตู แอสซิสต์ของซาลาห์จากการจ่ายทะลุในจังหวะแรกเปิดโอกาสให้เทเซเก้ทำประตูแรกในครึ่งแรกของเกมในกรุงไคโร หลังจากพักครึ่งลูกยิงจุดโทษในนาทีที่ 73 ของเขาชนคาน กระดอนกลับมาชนหลังของไอชิมานูล่าผู้รักษาประตูแทนซาเนียเข้าประตูไป เกมต่อไปสำหรับอียิปต์คือนัดแรกของพวกเขาในแอฟคอนรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งจะเป็นเกมพบกับโมซัมบิกในวันที่ 14 มกราคม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ